วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม จบการแข่งขันสนามแรกที่ประเทศตุรกีไปเป็นที่เรียบร้อยครับ หลังสาวไทยลงแข่งครบ สี่ เกมชนะ สอง แพ้ สอง คว้า เจ็ด คะแนน ด้านโค้ชด่วนครับ ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าพอใจกับผลงานของนักตบสาวไทย แต่ก็ยังเหมือนมีบางจุดนะครับที่ต้องกลับไปแก้ไขแล้วติวเข้มกันเพิ่มเติมเพื่อจะไปแข่งขันต่อในสนามที่ สอง ครับ ล่าสุดนักตบสาวไทยพร้อมทีมงานสตาฟโค้ชเดินทางมาถึงเมืองบราซิเลีย เมืองหลวงประเทศบราซิลเป็นที่เรียบร้อยครับ โดยโปรแกรมการแข่งขันสนามที่ สอง ของนักตบลูกยางสาวไทยนัดที่ หนึ่ง วันที่ สิบห้า มิถุนายน พบกับเยอรมนีเวลาตีสามสามสิบนาทีครับ นัดที่ สอง วันที่ สิบหก มิถุนายน พบกับสหรัฐอเมริกาเวลาเที่ยงคืนตรงครับ นัดที่ สาม วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พบกับเซอร์เบียเวลา เจ็ดโมงเช้าครับ และนัดที่ สี่ วันที่ สิบแปด มิถุนายน พบกับโครเอเชียเวลาเที่ยงคืนตรงครับ ดูจากโปรแกรมการแข่งขันแล้วเหนื่อยแทนนักตบลูกยางสาวไทยเลยครับ เรียกได้ว่าแข่งขัน สี่ วันติด แล้วก็ต้องเตรียมความพร้อมทั้งเรื่องร่างกายความฟิต แล้วก็เทคนิคต่างๆที่โค้ชต้องวางไว้วันต่อวันครับ รวมไปถึงเรื่องอาการบาดเจ็บด้วยครับที่อาจจะเข้ามาในแต่ละแมตช์ก็ต้องเตรียมความพร้อมของนักตบลูกยางสาวไทยทุกคนครับ ในส่วนของทีมที่เราจะได้แข่งขันด้วยในสนามนี้ครับ มีลุ้นทุกทีมเลยครับ อาจจะไม่ยากไม่ง่ายเกินไปครับ เซอร์เบียและโครเอเชียยังไม่ชนะสักนัดเลยครับในสนามแรก และแน่นอนครับว่าสนามนี้เขาก็ต้องการคะแนนและเก็บชัยชนะ ถ้าอยากจะผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายนะครับ ส่วน สอง ทีมผลงานดีในสนามแรกเยอรมนีแข่ง สี่ นัดชนะ สาม แพ้ หนึ่ง ครับ และสหรัฐอเมริกาแข่ง สี่ นัดชนะ สี่ นัดเลยครับ งานหนักของนักตบสาวไทยครับ แต่ก็ต้องมารอลุ้นรอเชียร์ครับว่าสนามนี้ทีมไหนจะทำผลงานได้ดีกว่ากันครับ เพราะอย่างไรก็ตามครับลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ไปชมบทสัมภาษณ์กันหน่อยครับของโค้ชด่วนถึงความพร้อมก่อนการแข่งขันในสนามที่ สอง ครับ
ก็จำเป็นที่ต้องทำในเรื่องของความแข็งแรงเรากลับคืนมานะครับ เพราะว่าช่วงการแข่งขันที่นู่นเนี่ยมันเจอเกมค่อนข้างหนักแล้วเราการทำเนี่ยไม่ได้เต็มที่นะครับ ช่วงเวลาก่อนแข่งที่มาถึงเนี่ยเราก็ต้องมาสร้างความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรขีดความสามารถเฉพาะบุคคลให้มากขึ้นด้วย รวมถึงเรื่องของการฟื้นสภาพจากการเดินทางให้เร็วที่สุด เพราะว่าอย่างเราเดินทางมาเนี่ย ความล้านะครับ ความเหนื่อยและความตึงของร่างกายเนี่ยสูงมากนะครับ ต้องต้องพยายามแก้ไขให้เร็วครับ
อย่างอย่างวันแรกเมื่อวานเราไปเล่นเวทก็ก็ถือว่าปรับตัวอยู่แต่ก็ยังมีอาการแบบง่วงอยู่แต่วันนี้ก็ปรับตัวได้ดีขึ้นเพราะว่าตอนเช้าเราออกมารับแสงแดดวิตามินนะคะแล้วก็ระหว่างวันเราก็มีกิจกรรมให้ทำทำให้เราแบบไม่ค่อยง่วงแต่ถามว่าง่วงไหมเวลาอยู่ในห้องก็ก็ง่วงแต่เราก็พยายามฝืนตัวเองค่ะเพราะว่าเราต้องปรับตัวให้ได้
ค่ะก็ก็ก็เหมือนกันค่ะก็พยายามตอนนี้ก็กำลังพยายามปรับตัวอยู่ในเรื่องของการนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะการออกมาซ้อมการออกมาแบบ เดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยให้เราแบบว่ามีกิจกรรมทำ